โอ้ ไปขายหยังล่ะ โอ้ แม่ค้าน้อยแม่ไปขายหยังวะ หึ นิชาขายหยังลูก หึ ไปขายหยังวะ ไปขายหยัง ใส่แนวขาย ไปขายผักติล่ะ หึ นิชาน้อยไปขายผักติ ไปใส่นั่นแหละ ไปขาย ไปหยัง สิเอากับถุงพายไปใส่หยัง มันบ่ทันสุกดอก มังกร มังกรมันสุกแล้วลูกเด้ เขียวๆ อยู่นี่เด้ นี่เด้ มันสุกเด้ลูก มังกรมันสุก นี่เด้ลูก มันสุก หน่วยนี่มันเน่าแล้วลูกเด้ หน่วยหนึ่ง ป้า ป้า ถอยมา ถอยมา โอ้ย สิเอากระเป๋ามาใส่มังกรสิลูก โอ้ย เจนิชามา ไป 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 มันบ่ทันสุก มันบ่ทันสุกลูก มันบ่ทันได้สุก มันเขียวอยู่ มันบ่ทันแดงเลย มันบ่ทันได้สุก มันบ่ทันสุกเลยลูก ไป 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 ตามเอาน้ำปัก น้ำนั่นแหละ ย่านบ่ ช้อปปิ้งนี่แหละ จะไปเด็ดของแม่แล้วนะ แม่ตีเด้อนะ จะไปเด็ด จะไปเด็ดของแม่ ชาเป็นหยังลูก จะไปเด็ดของแม่ แม่ตีเด้อ สิบอกให้ ไปไป แม่บีตีแล้ว ไปเด็ดของแม่บี แม่น มีหลักฐานเด้อ ไปยัง หกคัก จืดมันจืดลูก ไปไป รองเท้าก็บ่ใส่ ในกระเป๋ามีหยังเงิน ไป มา มา มารองเท้าบ่ใส่ไป เอาตกซะเนาะ ตกซะเนาะคน เดี๋ยวไป ไป ไป ไปลงมาสิตกไป เออ ไปย่าง เข้าบ้านไป เข้าบ้าน ไปล้างตีนเข้าบ้าน เสียงหยัง ย่านบ่ ย่านบ่ ไปเข้าบ้านครับ ย่านเข้าบ้านไป ไปเช็ดตีน เช็ดตีนเอาดีๆ ลูกเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเนี่ย หก หก
สาม สี่ ห้า
นั่น ตื่น เสด็จดงมาหนึ่ง ไป ไปเข้าบ้านไปลูกไป เล่นในบ้านไป เล่นในบ้านดีกว่าลูก
สาม
สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ ดิลูก จ้าบอกเด็กดิ สาม สี่ ขายผักดีล่ะ ขายผักเขาจะมาดิ จ้า ขายผักเขาจะมาดิลูก